ผ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งตัดมาจากผ้าเพ้นน้ำทองนะคะ ผ้าเพ้นน้ำทองตัวนี้เป็นตัวขายดีของทางร้านเลยนะ ตัดออกมารุ่นไหนก็สวย ตัวนี้ลูกค้าจาก ชลบุรีสั่งตัดมานะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ สวยมากๆนะคะ ผ้าตัวนี้เอาบอกเลยว่าตัดแล้วไม่ผิดหวังนะคะ สวยเห็นไหมคะ ออกมาสวยจริงๆ ผ้าตัวนี้นะ เพราะว่าดอกมันจะนูนลอยเด่นนะคะ ดอกมันจะเด่นเนื่องจากเราเขียนเส้นทองมาที่ขอบดอกนะคะทำให้ผ้าสวยขึ้น ดูมีมิติขึ้นนะคะ ผ้าตัวนี้มีหลายสีเลย เดี๋ยวพี่จะแนบรูปท้ายคลิปให้นะคะ เดี๋ยวดูใครอยากได้สีอะไรดูรูปท้ายคลิปได้เลย ตัดออกมาสวยจริงๆนะคะ ใครที่สั่งชุดนี้มานะคะ รอรับได้เลยค่ะ